ด้วยเอกวาจา
あなたの心の奥の
สามกล้าล่าวิญญาณ
眠る無数の記憶。さあ今この瞬間に扉が開く。ああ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 あ。とまぶた見開いていくつもトンネルをくぐってくよ。現れるそのイメージ、あなたの息が弾んでゆく。ああああああ。甘い甘い夢の向こう側、上がる上がる想いに心は脈打って止められない。
ตอนสนักตัวนั้นน่ะเป็นบูจำ นั่นมันฉัน ฮะ เมื่อ11 ปีก่อนนี่ อย่าวิ่งไปทางนั้นนะ ถ้าเราห้ามพี่สาวได้แล้วก็ ฮะ ปล่อยพี่ฉันลงนะ บ้าเอ้ย ฮะ อย่าทำแบบนั้นนะเอ้ย หยุดทำแบบนั้นได้แล้วเอ้ย ที่นี่มัน
อ้าวว่าไงพ่อหนุ่ม
โอ้สวัสดีครับ
แอบหนีออกมาจากวอร์ดหรือยังไง
เอ๊ะ โอ้ อ๋อเปล่าครับไม่ใช่หรอก
<laughs> คิดแล้วเชียว ก็พ่อหนุ่มนะดูท่าทางแข็งแรงออกนี่นะ
คุณปู่เองก็แข็งแรงดีนี่ครับ
ผู้ป่วยส่วนใหญ่ของที่นี่นะอยู่ในภาวะย่ำแย่กันทั้งนั้นแหละนะ อ้าวนั่งตรงนี้ก่อนสิ
อ๋อ อ๋อ ตอนนี้เป็นปีอะไรอย่างนั้นเหรอครับ
ก็นั่นนะสิตั้งแต่มาที่นี่ก็ไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์เลย
อย่างนั้นเองเหรอครับ
ว่าแต่พ่อหนุ่มมาจากที่ไหนกันล่ะ
เมืองซุยเทนครับ ผมเป็นลูกเจ้าของโรงบ่มเหล้าโคโมรินะครับ
โรงบ่มสาเกอย่างนั้นสิ
ครับ ไม่เคยได้ยินเหล้าโคโมริเหรอครับ ที่นี่คงดื่มไม่ได้สินะขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันน่ะชอบสาเก ฉันว่ามันเป็นน้ำทิพย์ที่เทพเจ้ามอบให้เลยล่ะ
กินจนเมาเนี่ยมันเยี่ยมขนาดนั้นเลยเหรอครับ ผมน่ะเคยดื่มไปนิดนึง แล้วผมก็ไม่สบายไปเลยอ่ะ
นั่นเพราะเธอยังเด็กอยู่ไงล่ะ
พอโตขึ้น มันจะอร่อยขึ้นเหรอครับ
เธอคิดจะรับช่วงโรงเหล้า ตอนที่เธอโตขึ้นหรือเปล่าล่ะฮะ
คือว่าผม ยังไม่คิดเรื่องนั้นหรอกครับ อาจจะนะครับ ผมเคยคิดแบบนั้นน่ะ
แล้วพ่อกับแม่กดดันเธอหรือเปล่า
ไม่เลยครับ ผมไม่เคยเจอแบบนั้นหรอก
แต่เธอก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่เธอจะต้องทำใช่ไหม
อาจจะใช่ก็ได้ครับ
เธออายุเท่าไหร่ล่ะ
14อ๋อเพิ่ง15ครับ
ชีวิตเธอมีแต่อนาคตรออยู่นะ
อ๋อ แล้วเรื่องอดีตล่ะครับ
อดีตมันเทียบกับอนาคตตรงหน้าไม่ได้หรอก
อ๋อผมไม่รู้สึกแบบนั้นเลยสักนิดครับ
เพราะว่าเธอมีแต่อนาคตยังไงล่ะ
มีแต่อนาคตเหรอ แล้วพวกคุณปู่ล่ะครับ
พวกเราสิ้นชีวิตไปแล้ว พวกเราอยู่ที่นี่ยังสงบชั่วนิรันดร์นะนะ
ฮะ คือผมก็อยากจะคุยต่อนะครับ แต่ว่าผมจะอยู่ที่นี่ตลอดไปไม่ได้ ขอบคุณมากๆเลยครับ นั่นมันซิปแนปส์ นี่มันในสมองของฉัน ไม่เข้าใจเลยสักนิดนะ แบบว่า งั้นที่นี่มันอีกด้านหนึ่งของโลกต้องห้ามอย่างนั้นเหรอ ถ้างั้น เหนือหัวเราล่ะ น่าสงสัยจังว่ามีอะไรอยู่ เราอยู่ในโลกต้องห้ามมานานแค่ไหนแล้วนะ หลังจากมาไกลขนาดเนี้ย ก็อยากรู้ว่า จะไปไกลได้ถึงไหนอ่ะ อ๋อ ถ้าหากเราเจอพี่แล้วก็
Quebec, 2000 climb.
อ้าว ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่มีใคร ไม่เห็นใครเลยด้วย
ถ้าไม่พยายามมองก็มองไม่เห็นหรอกนะ
เฮ้ ถ้าไม่พยายามมอง ก็จะมองไม่เห็น ที่นี่มันที่ไหนน่ะ หรืออาจจะเป็นแบบเมื่อกี้ ที่ที่คนตายต้องมาเหรอ แต่ว่านี่ไม่มีใครเลยอ่ะ อ๋อ เฮ้ นี่ รอก่อนสิ รอก่อนสิ บอกให้รอก่อนไง ทำไมถึงได้หนีล่ะ
ก็แหม ฉันน่ะไม่คิดว่าจะเจอคนที่มาพร้อมกับร่างจริงแบบเธออยู่แถวนี้นะสิ
ร่างจริงงั้นเหรอ อ๋ออืม
ใช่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 ลองดูดีๆสิที่นี่น่ะ ไม่ต้องยึดติดกับร่างของมนุษย์สักหน่อยนะเห็นมา
แล้วที่นี่มันที่ไหนอะ ว่าแต่ว่านายเป็นใครด้วย
ฉันว่ามันไม่มีความหมายที่จะมาถามหรอกนะ อย่างที่เห็นแล้วว่าที่นี่เป็นมิตินามธรรม ฉันเรียกว่าแกลเลอรี่นามธรรมน่ะนะ
นามธรรมแล้วนายตายแล้วเหรอ
เอ๊ะฉันตายงั้นเหรอ แหมร่างกายภาพฉันยังสบายดีอยู่นะ
อย่างงั้นเหรอ โอ้เมื่อตะกี้นายกระซิบอะไรกับฉันหรือเปล่าอ่ะ ถ้าไม่พยายามมองก็มองไม่เห็นอะไรอ่ะ
เปล่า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 นั่นไม่ใช่ฉันแน่ๆ
งั้นเหรอ งั้นคงจะเป็นพี่จริงๆละมั้ง
จะว่าไปแล้วเธอนี่สมจริงจังเลยนะ
ตอนแรกที่ถอดร่างก็เป็นร่างโปร่งใส ต่อจากนั้นก็กลายเป็นสัตว์สูญพันธุ์ แล้วก็มาเป็นร่างปกติเหมือนในโลกจริงนี่แหละ
เธอเรียกมันว่าถอดร่างใช่ไหมตอนดึงสติมาอยู่ที่นี่นะฮะ น่าสนใจแฮะ มันเป็นศัพท์ท้องถิ่นเหรอ
ไม่ใช่หรอกนะ มาโคโตะอ๋อเพื่อนของฉันน่ะเรียกมันว่าแบบนั้นน่ะนะ มาโคโตะเป็นลูกตระกูลโอกามิน่ะ ว่าแต่ว่าบอกชื่อให้ฟังได้มา
เอ๊ะฉันเหรอ นั่นสินะ ฉันชื่อสนาร์กเนี่ย
สนักเหรอ มันคืออะไรกันน่ะ
สนาร์กก็ บูจำไงล่ะ
ไม่เห็นจะเข้าใจเลยอ่ะ
ใช่มันหมายถึงคนไม่มีเหตุผลน่ะนะ
จะล้อเล่นกันหรือไง
<laughs> เปล่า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  แต่ตอนนี้น่าจะกลับได้แล้วนะ เธอเป็นนักเรียนม.ต้นนี้ โลกใบนี้เป็นนามธรรมอย่างมากเลย เธอไม่ควรจะอยู่ที่นี่ให้นานนัก
แล้วฉันจะกลับไปได้ยังไงกันล่ะ
ก็แค่คิดถึงที่ที่เธออยากจะกลับนะ
ฮะ จริงสินะ ถึงแล้ว แต่ว่าพวกคุณเคไปไหนกันเนี่ย เราถูกห้ามไม่ให้เข้าห้องบ่มนี่นะ
ตอนเนี้ยเรากำลังบ่มเชื้อจากปีที่แล้วกันอยู่นะเราทำกันตามแบบดั้งเดิมมานานแล้วล่ะ แต่หัวหน้าเพิ่งให้ลองเมาส์ตัวใหม่ ที่ฉันอยากจะลองทำแล้วล่ะนะ อย่าเข้ามาเด็ดขาดนะจ๊ะ
ต้องไม่เข้าไป มีบางอย่างอยู่ในนี้ อะไรกันน่ะ วิญญาณ ฮะ อ๋อ เสียงดังมาจากในนี้งั้นเหรอ โอ้ขอโทษขอโทษอย่ากลัวกันแบบนั้นสิ <laughs> มีชีวิตอยู่ ชีวิตจำนวนมากกำลังเกิดขึ้น แล้ววิญญาณพวกเนี้ยก็กำลังฉลองอยู่ ยอดเลย โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ย ฮะ
ข้าคือเทพผู้นำความดี และความชั่วไปสู่จุดจบ ด้วยเอกวาจา
มิยาโกะ ยังเป็นไข้อยู่หรือเปล่านะ
ฮาโร่ เป็นไงมั่ง ทำไมกลับเร็วนักล่ะ
อ๋ออ๋อ ฉันเป็นห่วงมิโยโกะน่ะ เพราะเธอยังนอนซมอยู่เลยอ่ะ
เอ๋ แล้วแกรู้ได้ยังไงฟะ
เอ๊ะ ตอนถอดร่างไป
ฮาโร่จังไม่ดีนะ ไปแอบดูสาวน้อยแบบนั้นน่ะ
ไม่ใช่นะ ฉันไม่ได้ทำอ่ะ
ฮิแก้ตัวยังไงก็ฟังไม่ขึ้นหรอกนะ
อ๋อ
มาโคโตะ ทาโร่จะไปเยี่ยมมิยาโกะน่ะ จะไปด้วยกันไหม
ยังไงก็ว่างอยู่แล้วนะ
ถ้างั้น
อืม
เออเฮ้ย ต้องเดินขึ้นอีกกี่ขั้นเนี่ยอย่างกับโดนจับฝึกโหดแบบไม่ได้พักเลยนะอีแบบเนี้ย
ไข้ก็ลดลงไปเยอะแล้วนะ แต่ตอนนี้เธอกำลังนอนพักอยู่นะ แย่หน่อยนะ อุตส่าห์มาเยี่ยมกันแท้ๆเลย
แต่อย่างน้อยรู้ว่าเธอดีขึ้นก็โอเคแล้วนี่
คือว่า ผมน่ะอยู่กับมิยาโกะจังตอนที่ตกแม่น้ำนะครับ
เอ๊ะ
งั้นเหรอเนี่ย
แน่นอนว่าผมน่ะรีบดึงเธอขึ้นมา แล้วก็แบกเธอกลับมานี่แล้วครับ
น่าจะบอกเรื่องนั้นให้เร็วกว่านี้สักหน่อยนะ
ขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมเป็นห่วงก็คือ กลัวเธอจะไม่สบายก็จริง แต่ว่าก่อนจะตกน้ำเนี่ยเหมือนมิโยโกะจัง กำลังถูกอะไรบางอย่าง เข้าสิงแล้วก็พูดอะไรแปลกๆ ออกมาด้วยนะครับ
พูดแปลกๆอย่างนั้นเหรอ
ข้าคือเทพผู้นำความดีและความชั่วไปสู่จุดจบด้วยเอกวาจานะครับ
ฮะ
อะไรอะนั่นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
มิยาโกะเธอพูดแบบนั้นจริงๆเหรอ
ครับ
ขอโทษนะช่วยกลับไปก่อนเถอะ
เอ๊ะ
ไม่เห็นต้องพูดอย่างนั้นเลยนี่
ตอนนี้กลับไปก่อนเถอะ
โอ้โหย
เทพเจ้าแห่งเอกวาจา
ลูกสาวเขาพูดอะไรแน่น่ะ
เอ๊ะ
ข้าจะนำความดีและความชั่วไปสู่จุดจบด้วยคำพูด
เหมือนเคยได้ยินมาก่อนแฮะ
ฮะจริงดิ เป็นอะ
โมโคโตะ
ยายแกนั่นส่งมาสินะ เฮ้ย
ฮะโมโคโตะ
ฮะ ฮะ
夜の隙間、約束の鐘、月明かりに滴る花びらにキスを。不思議の国、いざなうその鍵、握ったままで少女は大人になれない。怖がることなど何もない。あなたは決して一人じゃないの。 Call my name, dear my friend すぐそばに行くわ。どこにいたってつながっている。 Call my name, call my name すぐ抱いてあげる。腕の中で眠って、もう泣かないで。
ทนายอิสระด้านความเชื่อคริสตศาสนา เอมานูเอล สวีเดนเบิร์กนั้น เคยศึกษาประสาทสรีรวิทยาและกายวิภาค ทำการค้นคว้ารูปลักษณ์ของวิญญาณ อย่างไรก็ตาม เขาได้พบกับนิมิตและได้รับความสามารถในการเข้าสวรรค์และนรก เขาจึงเลิกการวิจัย แต่ทฤษฎีของสวีเดนเบิร์กดึงดูดความสนใจของคนจำนวนมาก รวมไปถึงเอมานูเอล คานผู้แต่งบทวิเคราะห์ของเหตุผลอันบริสุทธิ์